เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เรียกเรียกว่าเป็นตัวยอดฮิตของวัยรุ่นวัยทำงานเลยนะครับไวัยไม่เกินสามสิบนี่รถพวกนี้นี่เขาจะนิยมเอามาแต่งกันนะฮะหรือถ้าจะแต่งอยู่แล้วก็เอามาแล้วก็มาปรับเปลี่ยนมาปรุงแต่งอะไรหลายอย่างที่ชอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นสี่ประตูสองประตูอะไรก็แล้วแต่นะเรีย <c> ก <oughs> ว่าเป็นรถซิ่งกันเลยแหละครับนะทีนี้ไอ้รถพวกอย่างเงี้ยเนี่ยนะหลักเบสิกมันเลยถ้าจะเอามาแต่งมันมีอะไรนะถ้าภายนอกก็สีครับล้อยางนะครับช่วงล่างก็พวกซับเฟรมปีกนกปลีกนกนะถอยเสียปลายท่อนะครับอ่าเป็นสเตนเลสไหมนะ ถ้าเป็นห้องเครื่องก็อืออะไรอ่ะมีคําโชกไหมนะเปลี่ยนปั๊กหัวเทียนไหมเปลี่ยนสายหัวเทียนไหมเพื่อให้รถมันมีกําลังไฟที่ดีเวลาวิ่งเวลาออกตัวเนี่ยมันจะมีพลักกาลังเหลือเฟือเลยเรียวแรงนะครับมหัศจรรย์เลยหรือว่าจะจูนกล่องจูนล้อมนะครับเปลี่ยนกล่องแบบ ที่ควบคุมการทำงานของระบบหัวฉีดเครื่องยนต์นะเปลี่ยนมอกกองไหมเปลี่ยนมอ้อน้ำเป็นสเตเลสไหมนะฮะเปลี่ยนกองเปลือยไหมกองก็มีหลายทรงนะครับกองเห็ดนี้นะกองตัวหนอนหรือท่อสเตเลส นี่น,นคือหลักๆเลยนะครับปกติของแต่งรถซิ่งจะมีอยู่ประมาณ20-30รายการครับไอทีวีเขาเรียกว่าเป็นของนี่มันเห็นชัดๆนะที่เหลือก็งานดีไซน์กันแล้วแต่ชอบนะพอเข้ามาข้างในอ่าโลบาร์ก็มีคำหลังคำสีคำบีหรือเป็นโลบาร์เต็มระบบ